อืม วันนี้เล่น All Star ดีกว่า อืม เดี๋ยว อันนี้โฆษณาเลยวะผมคิดกูไปดูดิ Energy Assault เหรอ เฮ้ย เกมอะไรเนี่ย ไม่เคยดูมาก่อน หน้าปกสวยดีอะอืม ภาษาไทยด้วย เฮ้ย เมื่อต้นปีนี้เองเหรอ อัปเดต สี่ hour ago เดี๋ยวเดี๋ยว มีใคร cast เกมนี้ไปยังเนี่ย อืม Energy Assault Robot อืม เฮ้ย อืม ลองเข้าไปเล่นกันเลยนะ <laughs> คือเผอิญผมเจอเจอเกมนี้โดยบังเอิญนะครับ ผมน่าจะเป็นคนไทยคนแรกๆนะที่ cast เกมเนี่ยเออ Energy Assault โอ้โห มีภาษาไทยด้วย อืมเด็ดตาสถิติการตั้งค่า ความไว มา เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ซูมอืมเปลี่ยนโหมดเป็นยิง ถือมีด F ปาระเบิด มือ G เดินเร็ว left shift ย่อตัว C ยืนขึ้น X โอเค เรามาทำความรู้จักกันนะ loadout เราใช้สกาเหรอ ได้ มีลูกซองด้วย เล่นดีกว่า ใช้เอ่มเอาเป็น loadout หนึ่งก็แล้วกันนะ ต้องรอตานี้ให้จบก่อนเหรอ โอเค นะ เอา เอ้ย เกมนี้ภาพสวยดีว่ะ ฐาน อันนี้ต้อง defense ฐานใช่ไหมเนี่ย โหมด domination เหรอ แล้วกูจะ โอเค ไปไปไป เอื้อ ตาย มันก็คล้ายๆ Phantom Forces นะ หรือว่าไม่คล้ายวะ ช่างแม่ง เอาอะไรครับจะยิงเพื่อนผมเหรอ โอ้เชี่ย อ้าว มาตั้งไหนอ่ะ ไม่เห็นเลย เออ <coughs> โอเคอย่าด่าผมว่ากากนะ ผมก็ เออไม่เคยเล่นเกมนี้นะ เอ้ย เกมนี้ภาพสวยดีอะ โอ้การเล่นก็ค่อนข้างดีด้วย X โอเค Q ปึ๊ก ปึ้ง หมอบนี่ เดี๋ยว ทีมของคนแพ้ โอ้โห เล่นครั้งแรกก็แพ้เลยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตาหน้าก็ได้ ตาที่สองนะ ตาที่สองย่อมดีกว่าตาแรกเสมอนะครับ ควบคุมฐานทีมพิฆาต เอ่มทีม deathmatch ใช่ไหม แย่งชิงทองควบฐาน domination เอาเอานี่ดีกว่า อืม เฮ้ย แบบสวยดีว่ะ เกม FPS ใหม่อ่ะ อืม สวยสวย ใช้ก่อน เอ่อ ฮัลโหลครับ มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมครับอือหือผมไม่เจอเลยครับ โอ้โหเจอคนนึงเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับตาย เฮ้ยเพื่อนนี่หว่า โอ้โอ้เชียเชียเอือ ยูซี่เหรอ คิวแรกว่ะ อืม เอ่มเอ่มพวกพี่ไปไหนกันหมดครับผมไม่เห็นเลยครับอืม เออจำเจอแล้วครับสวัสดีครับพี่ เอาเฮียทีมเดียวกันนี่หว่า อืออ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้เชี่ยเลือดกูจะหมด เพื่อนฟักกิ้งด้วย โนสโคปแม่งเลย อืม อ่ะเอือตาย ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยสนุกใช้ได้เนี่ยดีใช้ได้เนี่ยผมแนะนำเลยนะ เอ้ยเฮียตาย อ่าอันนี้ผมโง่เองนะครับอือ ตัดช็อตเง่อไปด้วยนะเอาตัวกูในอนาคตที่ตัดกำลังตัดต่ออยู่ เอ้ยเพื่อนกูอีกแล้วโอ้โห เพื่อนมันหายไปไหนกันหมดเนี่ยหายหัวไปไหนกันหมดวะเฮ้ยเพื่อนเจอ เฮ้ย อืม เพื่อนฝากยิงให้ด้วยเลื่อนระดับไปโอ้โห ระดับสองแล้วสไน โอเค ไปไปไปต่อ แป๊บนึงนะ อัดได้เท่าไหร่แล้ววะ เจ็ดนาทีโอเค เฮ้ย เอ้ยศัตรูว่ะศัตรู เอ้ยยิงฟรีว่ะยิงฟรีอีสปอร์ตครับผม อันนี้อัดอยู่ป่ะมา แป๊บนึงนะ เฮ้ย มันจะระเบิดไหมเนี่ย พุด เจอละ เอื้อยูซี่ อูซี่ก็เป็น อีกปืนนะที่ผมโคตรถนัดเลยใน Call of Duty Mobile คนละเกมและสัตว์ ช่วงนี้เจอแบบใหม่บ่อยๆเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้า no scope เนี่ยผมถ้า scope แบบนี้ผม รู้สึกว่ามันเหมือนจะผมจะเล็งไม่แน่นนะ ทุยไม่แน่นไม่แม่นเออไม่ใช่ไม่แน่น สังหาร เอือ เฮ้ย เอือ โอเค ไปไปไป สวัสดีครับอยู่ไหนครับฮัลโหลครับเออคุณฟ้าครับคุณฟ้าอยู่ไหนครับคุณทีมฟ้าครับหายผมไปไหนกันหมดเออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออสวัสดีครับผมยิงคุณได้อีกแล้วนะครับเนี่ยไอเอาเวลอะไรสักอย่างเนี่ย ครับสวัสดีครับ จะจะสไนใครใช่ไหมเพื่อน ปึก เฮ้ยโอ้โหโอ้โห นี่กูไม่ไหว กูไม่ไหวโอ้โหกูว่าแล้ว ระบบถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมแนะนำให้ไปเล่นจริงๆเลยนะครับ ตาย เอือ เพื่อนยิงมันยิงยิงยิงสเต็ปหมอบยิง Call of Duty ทุยคนละเกม อืม ชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุกตุกโอ้ยใช่ละโอ้ยแย่อะ เฮ้ยเฮ้ยฆ่าเพื่อนกูต่อหน้าต่อตาเลยนะเฮ้ยเจอละด้านหลังด้านหลังด้วย ด้านนี้ก็ยังมีอีกเหรอโอ้ เอ่อจะจะ กวดหลังอยู่บนต้นไม้ดีกว่า ปึ้งอ้อเหี้ย ทำไมต้องลบสิบด้วยวะ เอ้ยทุยลบยี่ลบหนึ่งร้อยด้วยวะเหี้ย ร้อยแม่งเลยสังหาร ปึ๊ก ทำไมกูต้องโดนลงตลอดเลยเนี่ย สัตว์เอ้ยกูลืมอัด โอเคนะครับเมื่อกี้มัน มันมีช็อตที่ผมแบบเอ่อยิงสองหัวติดต่อกันด้วยนะครับอือโอ้เสียดายอ่ะนะครับอืม ไม่ไงแบบ ปืนนี้แม่งโกงนะไอ้เหี้ยกูว่าปืนนี้แม่งกะเก็บเสียงละ ได้กูใช้สเต็ปนี้กับมึง รอรอแป๊บ นะ อย่าทำครับสเต็ปนี้โอ้โหก็ตายครับ อันนะ ซัดก็ยิงกูจังน้อยเฮียยูซี่มันโกงว่ะ เอื้ออุตส่าห์มาอย่างเทพใต้ ช่วยเหรอ เออเจอเหรอเจอ ไปไหนครับจะไปไหนครับจะไปไหนครับพี่จะไปไหนครับ อ่าสมน้ำหน้าไอ้ควาย ไปเยอะ โอเคตายเทพเลือกกูตายกันนะโอ้สองหนึ่งเลย ลูกซอง โอเค เดี๋ยวไปหาเซิร์ฟใหม่ดีกว่านะ เอ้ยเอ้ยไม่ต้อง ห้าวิห้าวิ เว้ยโอเคไม่ต้องหาเซิร์ฟใหม่ละ ว้า กูแพ้อีกแล้วโอ้โหดูจำนวนคนดิ อ๋อกูหนึ่งพันคะแนน ก็โอเคนะก็ อืมจะจบคลิปเลยดีไหมก็ อืมคนเล่นอีกสักตาไหมสี่นาทีเลยนะ ลองลองก่อน เล่นแป๊บหนึ่ง อยู่ทีมสีฟ้าว่ะ อันนี้อ๋อหมดยึดฐานโอเค domination กูยึดฐานอีกมัน โอเค เฮ้ยชิเฮ้ยชิ อืม อ้าย กูรู้สึกว่า พออยู่ทีมสีฟ้าแล้วแม่งแบบ เอ่อทีมสีฟ้าแม่งชนะตลอดเลย ฟ้าแล้วแม่งแบบ เอิ่มเอ่อเดี๋ยวนะสีฟ้าแม่งชนะตลอดเลย ทำไมมันตัดจบแค่นี้วะเออเออ อ่ะคืออะไรวะเนี่ยทำไมมันตัดจบแค่นี้โอเคเดี๋ยวไปให้ดูใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่าเล่าที่มานะครับคือผมกำลังตัดต่ออยู่ใช่ไหมฉากนั้นที่ผมเปิดนี่คือฉากแบบที่ผมเล่น Domination อยู่คือตอนนั้นอ่ะผมจะแบบปิดคลิปไว้แต่ไอ้โปรแกรม Filmora X อะทำไมไม่รู้มันตัดฉากนั้นไปเลยเออตัดทุกฉากนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ใช่ฉากนี้ปะวะแป๊บนึงนะ โอเค ตาย อือช็อตนี้นะครับ AutoPHG เก็บสองไปนะครับ อือตอนนี้ครับ AutoPHG ตุยหลังครับ อือตายแล้วครับ อือ monster kill นะครับจังหวะนี้ triple kill
AutoPHG โชว์เทพนะครับ อือหือเทพเกินไปเปล่า
ขนาดเจ้าตัวยังบอกว่าโชว์เทพ
เทพเกินไปหรือเปล่า โมและสัตว์จังหวะนี้ก็เริ่มเมอแล้วทุยโมแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ครับมึงโม้ อือเก็บไปอีกหนึ่งนะครับ
กูจะตายนี่แหละไอ้เหี้ย เพื่อนอย่า
เออ AutoPHG ตายนะครับจังหวะนี้
กูฆ่ามันได้แล้วจังหวะนี้
โอ้โหแล้วก็แปดฉากฉากที่กูติดต่ออยู่เนี่ย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาก่อนตามกด subscribe คอมเมนต์และกดแชร์คลิปนี้นะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ขอลาก่อนสวัสดีครับ